สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุที่มีประสบการณ์ดูแลผู้ป่วยสูงวัยมากกว่า ยี่สิบ ปี วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับสำคัญที่จะช่วยให้ผู้สูงวัยมีชีวิตที่กระฉับกระเฉง และมีความสุขมากขึ้น คุณเคยรู้สึกไหมว่าการก้าวเข้าสู่วัย หกสิบ ปีขึ้นไป เหมือนร่างกายและจิตใจของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว หลายคนบอกผมว่ารู้สึกอ่อนเพลีย นอนไม่หลับ ความจำแย่ลง และบางครั้งก็รู้สึกหดหู่ เหมือนชีวิตกำลังถดถอย แต่ผมมีข่าวดี สิ่งที่ผมจะแบ่งปันวันนี้ ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นวิธีการที่ได้พิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง ลองดูกรณีของคุณสมหมาย วัย หกสิบห้า ปี ที่มาพบผมเมื่อเดือนที่แล้ว เธอบอกว่าหมอคะ ฉันรู้สึกว่าตัวเองแก่ลงเร็วมาก ทำอะไรก็ไม่มีแรง จะทำยังไงดี แต่หลังจากใช้สูตร สาม ประการที่ผมจะเล่าให้ฟัง ภายในเวลาเพียง สาม เดือน คุณสมหมายกลับมามีชีวิตชีวา ร่างกายแข็งแรง และมีความสุขมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากประสบการณ์การดูแลผู้ป่วยสูงอายุมานับพันราย ผมพบว่าปัญหาหลักของผู้สูงวัยมักเกิดจากการขาดความสมดุลใน สาม ด้านสำคัญ โภชนาการที่ไม่เหมาะสม การขาดการเคลื่อนไหว และการไม่ได้กระตุ้นการทำงานของสมอง สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ เมื่อเราเข้าใจและแก้ไขความไม่สมดุลเหล่านี้อย่างถูกต้อง ร่างกายและสมองของเราจะตอบสนองในทางที่ดีอย่างน่าประหลาดใจ และนี่ไม่ได้ต้องใช้การรักษาที่ซับ ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์ และรายละเอียดต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก สูตรแรกที่ผมจะแบ่งปันคือเรื่องโภชนาการ หลายคนคิดว่าการทานอาหารเพื่อสุขภาพคือการจำกัดอาหารหรือทานแต่ผักเพียงอย่างเดียว แต่ความจริงแล้วมันคือการเลือกทานอาหารที่ถูกต้องในปริมาณที่เหมาะสม คุณสมหมายเองก็เคยคิดแบบนั้น เธอพยายามลดน้ำหนักด้วยการทานแต่ผักสลัด งดแป้งและโปรตีนเกือบทั้งหมด ผลคือร่างกายอ่อนแรง กล้ามเนื้อลีบ และยิ่งทำให้รู้สึกเหนื่อยล้ามากขึ้น สิ่งที่ผมแนะนำคือการรับประทานอาหารแบบสมดุล โดยเน้นโปรตีนคุณภาพดีจากปลา ไข่ เต้าหู้ ถั่วควบคู่กับผักผลไม้หลากสี และไขมันดีจากปลาทะเล น้ำมันมะกอก และถั่วต่างๆ สารอาหารเหล่านี้ไม่เพียงช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ แต่ยังช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและบำรุงสมองด้วย ที่สำคัญ การทานอาหารมื้อเล็กๆ แต่บ่อยครั้งประมาณ ห้าถึงหก มื้อต่อวัน จะช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานได้ดีขึ้น และยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ได้ดีกว่าการทานอาหารมื้อใหญ่เพียงสามมื้อ สูตรที่สองคือการออกกำลังกาย แต่ไม่ใช่การออกกำลังกายหักโหม อย่างที่หลายคนเข้าใจ ผมแนะนำการเดินวันละ สามสิบ นาที ร่วมกับการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแบบง่ายๆที่บ้าน คุณประสิทธิ์ อายุ เจ็ดสิบ ปีเป็นตัวอย่างที่ดี เมื่อก่อนเขาแทบไม่ได้ขยับตัว นั่งดูทีวีทั้งวัน จนมีอาการปวดตามข้อและเริ่มมีปัญหาการทำ หลังจากที่เริ่มเดินทุกเช้าและทำท่าบริหารง่ายๆ เช่นการลุกนั่งจากเก้าอี้ การยกน้ำหนักเบาๆด้วยขวดน้ำ ภายในเวลาเพียงสองเดือน คุณประสิทธิ์รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาก อาการปวดข้อลดลง และที่สำคัญคือเขาสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ดีขึ้น ที่น่าสนใจคือการออกกำลังกาย ไม่เพียงแต่ช่วยเรื่องร่างกาย แต่ยังส่งผลดีต่อสมองด้วย การเคลื่อนไหวร่างกายช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมอง เพิ่มการผลิตสารเคมีที่ช่วยให้อารมณ์ดี และยังช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อมได้อีกด้วย สูตรที่สามคือการฝึกสมอง ซึ่งสำคัญไม่แพ้การดูแลร่างกาย คุณทองดีวัย หกสิบแปด ปี เคยกังวลมากเรื่องความจำที่แย่ลง นกกระทั่งเธอเริ่มทำกิจกรรมที่ผมแนะนำ เช่นการเล่นเกมฝึกความจำ การฝึกภาษาใหม่ๆ ผ่านแอปพลิเคชัน และการทำงานฝีมือที่ต้องใช้สมาธิ หลังจากทำอย่างสม่ำเสมอ สาม เดือน เธอสังเกตว่าความจำดีขึ้น สามารถจดจำชื่อคนและเหตุการณ์ต่างๆ ได้ดีกว่าเดิม ที่สำคัญคือเธอรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น งานวิจัยทางการแพทย์ยืนยันว่า สมองของเรายังสามารถสร้างเซลล์ประสาทใหม่ และเชื่อมต่อใหม่ได้ แม้ในวัยสูงอายุ เราเรียกความสามารถนี้ว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของระบบประสาท การฝึกสมองอย่างสม่ำเสมอจึงเป็นเหมือนการออกกำลังกายให้กับสมองของเรา สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ เมื่อเราผสมผสานทั้งสามสูตรนี้เข้าด้วยกัน การทานอาหารที่เหมาะสม การออกกำลังกายอย่างพอดี และการฝึกสมองอย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ เมื่อเราผสมผสานทั้งสามสูตรนี้เข้าด้วยกัน การทานอาหารที่เหมาะสม การออกกำลังกายอย่างพอดี และการฝึกสมองอย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ได้จะเสริมแรงกันและกัน เกิดเป็นวงจรบวกที่ช่วยฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อเราทานอาหารที่มีประโยชน์ ร่างกายจะมีพลังงานมากขึ้นในการออกกำลังกาย เมื่อเราออกกำลังกายสม่ำเสมอ การไหลเวียนเลือดดีขึ้น สมองก็จะทำงานได้ดีขึ้น และเมื่อสมองแข็งแรง เราก็จะมีแรงจูงใจและวินัยในการดูแลสุขภาพมากขึ้น คุณสมหมายเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ทั้งสามสูตรนี้ เธอเริ่มจากการปรับอาหารก่อน โดยเพิ่มโปรตีนคุณภาพดีและผักผลไม้หลากสี เมื่อร่างกายมีพลังงานมากขึ้น เธอก็เริ่มเดินวันละ สิบห้า นาที ค่อยๆเพิ่มเป็น สามสิบ นาที และเริ่มทำท่าบริหารง่ายๆ พร้อมกันนั้น เธอก็เริ่มฝึกสมองด้วยการเล่นเกมปริศนา เรียนรู้การใช้สมาร์ทโฟน และเข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุในชุมชน ซึ่งช่วยกระตุ้นทั้งสมองและการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ผลลัพธ์ที่ได้เกินความคาดหมาย ไม่เพียงแค่ร่างกายแข็งแรงขึ้น แต่คุณสมหมายยังบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่ มีพลัง มีความสุข และมีความหวังในการใช้ชีวิตมัน เกิดขึ้นแต่สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน ต้องใช้ความอดทนและความสม่ำเสมอ เราต้องค่อยๆ ปรับเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อย ให้ร่างกายและจิตใจได้ปรับตัว ที่สำคัญที่สำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าสุขภาพแย่แค่ไหน มันไม่เคยสายเกินไปที่จะเริ่มดูแลตัวเอง ผมขอสรุปขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ เริ่มจากการปรับอาหารทีละนิด เพิ่มโปรตีนคุณภาพดีในทุกมื้อ แม้จะเป็นเพียงไข่ต้มหนึ่งฟองหรือเต้าหู้สักชิ้น เพิ่มผักผลไม้สีสันต่างๆ และอย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอ สำหรับการออกกำลังกาย เริ่มจากการเดินในบ้านหรือรอบๆบ้าน แค่ ห้าถึงสิบ นาทีก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มเวลาขึ้น ระหว่างดูทีวีลองลุกนั่งจากเก้าอี้ทุก สามสิบ นาที เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้ว ส่วนการฝึกสมองเริ่มจากกิจกรรมที่คุณสนใจ อาจเป็นการอ่านหนังสือ เล่นเกมปริศนา หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่คุณอยากรู้มานาน จากประสบการณ์ของผม ผู้ป่วยที่ทำตามคำแนะนำเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ มักเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนภายใน สองถึงสาม เดือน บางคนเร็วกว่านั้น บางคนอาจช้ากว่า แต่ทุกคนล้วนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ที่สำคัญอย่าลืมว่าทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ มีความหมาย การเดินเพิ่มวันละ ห้า นาที การทานผักเพิ่มหนึ่งมื้อ หรือการฝึกจดจำคำศัพท์ใหม่วันละคำ ล้วนเป็นก้าวย่างสู่สุขภาพที่ดีขึ้น ในฐานะแพทย์ ผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะพัฒนาสุขภาพของตัวเองให้ดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม สิ่งที่ในฐานะแพทย์ ผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะพัฒนาสุขภาพของตัวเองให้ดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม สิ่งที่สำคัญคือการเริ่มต้นและทำอย่างต่อเนื่อง คุณวิชัยวัย เจ็ดสิบห้า ปี เป็นตัวอย่างที่ดี เมื่อ หก เดือนก่อน เขามาพบผมด้วยอาการซึมเศร้า นอนไม่หลับ และความจำเสื่อม หลังจากภรรยาเสียชีวิต เขาแทบไม่ออกจากบ้านไม่พบปะผู้คน และละเลยการดอ ดูแลสุขภาพ แต่หลังจากที่เขาเริ่มปฏิบัติตามสูตรทั้งสามอย่างค่อยเป็นค่อยไป เริ่มจากการปรับอาหารการกิน ออกเดินยามเช้า และเข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุในชุมชน วันนี้เขากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งที่น่าประทับใจคือ คุณวิชัยไม่เพียงดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีขึ้น แต่ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆในวัยเดียวกัน เขาชวนเพื่อนมาเดินด้วยกันทุกเช้า แบ่งปันสูตรอาหารสุขภาพ และช่วยสอนการใช้สมาร์ทโฟนให้เพื่อนๆที่สนใจ นี่คือพลังของการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจากคนคนเดียว แต่สามารถส่งผลกระทบในวงกว้าง ผมขอย้ำอีกครั้งว่า การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องยาก และไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพง หรือการรักษาที่ซับซ้อน สิ่งสำคัญคือการเข้าใจหลักการพื้นฐาน และนำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ลองนึกภาพว่าร่างกายของเราเหมือนรถยนต์ที่ต้องการการดูแลรักษาที่ดี อาหารที่มีประโยชน์คือน้ำมันคุณภาพดี การออกกำลังกายคือการขับขี่สม่ำเสมอ และการฝึกสมองคือการอัปเกรดระบบนำทาง ถ้าเราดูแลทุกส่วนอย่างสมดุล อาหารที่มีประโยชน์คือน้ำมันคุณภาพดี การออกกำลังกายคือการขับขี่สม่ำเสมอ และการฝึกสมองคือการอัปเกรดระบบนำทาง ถ้าเราดูแลทุกส่วนอย่างสมดุล รถคันนี้จะพาเราไปได้ไกลและยาวนาน ผมขอแบ่งปันเคล็ดลับเพิ่มเติม ที่จะช่วยให้การปฏิบัติตามสูตรทั้งสามง่ายขึ้น สำหรับเรื่องอาหาร ลองวางแผนมื้ออาหารล่วงหน้า เตรียมวัตถุดิบไว้ให้พร้อม จะช่วยให้เราไม่หันไปพึ่งอาหารที่ไม่มีประโยชน์เมื่อหิว พยายามทานอาหารเป็นเวลา และอย่าลืมว่าการทานอาหารควรเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข เรื่องการออกกำลังกาย หาเพื่อนออกกำลังกายด้วยกัน จะช่วยให้มีแรงจูงใจมากขึ้น ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้จริง และให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้ตามเป้า ส่วนการฝึกสมองลองทำกิจกรรมที่ท้าทายความสามารถเดิมๆ เช่น ถ้าถนัดขวา ลองใช้มือซ้ายแปรงฟัน หรือถ้าชอบเล่นเกมปริศนา ลองเปลี่ยนเป็นเกมตัวเลขบ้าง การเปลี่ยนแปลงแบบนี้นี่ปลงเล็กๆ เหล่านี้จะช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองได้ดี ที่สำคัญ อย่าลืมว่าการพักผ่อนที่เพียงพอก็เป็นส่วนสำคัญของสุขภาพที่ดี พยายามเข้านอนและตื่นนอนเป็นเวลา หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน และสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายในห้องนอน คุณจะเห็นว่าการดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด เพียงแค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ และค่อยๆ สร้างนิสัยดี ผลลัพธ์ที่ได้จะเกินความ คุณจะเห็นว่าการดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด เพียงแค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ และค่อยๆ สร้างนิสัยที่ดี ผลลัพธ์ที่ได้จะเกินความคาดหมาย และถ้าคุณรู้สึกท้อ ลองนึกถึงคุณทองใบวัย แปดสิบ ปีที่เพิ่งเริ่มเรียนรู้การใช้สมาร์ทโฟน และแอปพลิเคชันออกกำลังกาย ตอนแรกเธอบอกว่ายากมาก แทบจะยอมแพ้ แต่ด้วยความพยายามและความอดทน วันนี้เธอสามารถใช้แอปพลิเคชันวิดีโอคอลคุยกับลูกหลาน และติดตามการออกกำลังกายของตัวเองได้อย่างคล่องแคล่ว ที่น่าสนใจคือ การที่เธอพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่เพียงช่วยให้เธอติดต่อกับครอบครัวได้ง่ายขึ้น แต่ยังช่วยชะลอความเสื่อมของสมอง และทำให้เธอรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองมากขึ้น นี่คือตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่า อายุไม่ใช่อุปสรรคในการพัฒนาตัวเอง สิ่งสำคัญคือความตั้งใจและความสม่ำเสมอ ผมขอย้ำอีกครั้งว่าการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมผ่านสูตรทั้งสามนี้ อาหาร การออกกำลังกาย และการฝึกสมอง เป็นกุญแจสำคัญสู่การมีชีวิตที่มีคุณภาพในวัยสูงอายุ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงอายุใด เริ่มต้นวันนี้ยังไม่สายเกินไป เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แล้วค่อยๆ เพิ่มขึ้น ผมเชื่อว่าภายใน สองถึงสาม เดือน คุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน อย่าลืมว่าการดูแลสุขภาพไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการเดินทางระยะยาว ทำด้วยความรัก ความเข้าใจ และความอดทนต่อตัวเอง ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่า อย่าลืมว่าการดูแลสุขภาพไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการเดินทางระยะยาว ทำด้วยความรัก ความเข้าใจ และความอดทนต่อตัวเอง ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่ากับความพยายามอย่างแน่นอน และหากคุณรู้สึกท้อใจ หรือต้องการกำลังใจ อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นจากครอบครัว เพื่อน หรือบุคลากรทางการแพทย์ บางครั้งการมีคนคอยสนับสนุนและเข้าใจ จะช่วยให้การเปลี่ยนแปลงง่ายขึ้นมาก ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในผู้ป่วยหลายคน คุณสมหมายที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้น ตอนนี้เธอกลายเป็นผู้นำกลุ่มออกกำลังกายในชุมชน คุณวิชัยที่เคยซึมเศร้า วันนี้กลับมามีชีวิตชีวาและช่วยเหลือผู้อื่น คุณทองใบที่เอาชนะความกลัวเทคโนโลยี ตอนนี้กลายเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนๆวัยเดียวกัน ทุกคนล้วนเริ่มต้นจากจุดที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ พวกเขาไม่ยอมแพ้ พวกเขาเชื่อว่าตัวเองสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้ และที่สำคัญที่สุด พวกเขาลงมือทำ วันนี้ผมขอเชิญชวนให้คุณเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง เลือกสักหนึ่งสิ่งจากสามสูตรที่ผมแนะนำและลงมือทำตั้งแต่วันนี้ อาจจะเป็นการเพิ่มผักในมื้อเย็น การเดินออกกำลังกาย ห้า นาที หรือการหัดใช้แอปพลิเคชันใหม่ๆ จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆวันนี้อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอนาคต และไม่มีใครแก่เกินเรียน ไม่มีใครแก่เกินที่จะเริ่มต้นใหม่ ผมหวังว่าข้อมูลที่แบ่งปันวันนี้จะเอ่ย